และทั้งหมดนี้ครับคือทั้ง 22 ร้านที่ได้รับรางวัล 3 ช้อนทองคำจาก The Spoon ไป
ร้านเสียเหล่ายี่ห้อข้าวหมูแดงแชงนำเยาวราชครับ
ร้านหลีเฮงคั่วไก่เสาชิงช้า
อึ้งเป็งชงลูกชิ้นปลาเยาวราช
ร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นวัดแขก
ขนมจีนภูเก็ตบ้านอาม่าค่ะ
ร้านเจ๊เก๋ตำซ่าตำแซ่บ
ร้านประทาซิมครับ
ร้านข้าวซอยนิมมานเชียงใหม่ค่ะ
ปุ่มกะเพราวัดใจค่ะ
ดีใจมากค่ะ
ภูมิใจค่ะไม่คิดว่าร้านเล็กๆจะได้รับเกียรติจากทูลกระหม่อมค่ะ
มาที่นี่2 หนแล้วและครั้งนี้ก็สำเร็จแล้ว
มันเหมือนเป็นแรงผลักดันครับที่ทำให้ร้านของเราอยากจะพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น
มันทำให้ผมแบบมีแรงในการพัฒนาและก็ต่อยอดในธุรกิจของผมมากขึ้น
รางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของร้านเรามากๆค่ะ
รู้สึกว่าเวลาที่ทุ่มเทไปค่ะมันคุ้มค่ามากค่ะ
ร้านเราเป็นร้านเล็กๆอยู่ในตลาดนะคะทีมงานก็อุตส่าห์ไปหาเรามาจนเจอ
อยากจะพัฒนาต่อให้เป็นกุยช่ายระดับประเทศให้ได้ครับผม
เป็นสุดยอดขนมเบื้องยวนที่อร่อยที่สุดค่ะ
เราจะคงรักษาคุณภาพปริมาณแล้วก็ความประทับใจให้กับลูกค้าอย่างที่สุดค่ะ
ร้านเราจะกลายเป็นร้านขนมครกอันดับหนึ่งของประเทศให้ได้ค่ะ